ใบตัดตัวนี้คือ rowel ค่ะ นิสาใช้ตัดเหล็กตัดอลูมิเนียมบ่อยมาก เลยจะมาเล่าให้ฟังนะ ว่ามันคมแล้วก็ใช้งานได้นานกว่าจริง ๆ ช่างโซลาร์เซลล์แบบนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ กับการตัดเหล็กตัดอลูมิเนียม บางครั้งก็ต้องขึ้นไปตัดรางโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาค่ะ การใช้ใบตัดเนี่ยก็สำคัญมากๆ เพราะว่ามันทำให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดใบตัดเนี่ยไม่ได้คุณภาพ แต่ตัวของ rowel อะค่ะ เขามีตัวของไฟเบอร์กลาส2ชั้น ซึ่งแน่นอนว่าปลอดภัยไม่แตกง่าย และที่สำคัญนะคะ เขาทำมาจากวัสดุ white อลูมิเนียมออกไซด์ซึ่งตัวเนี้ยทำให้การใช้งานใบตัดของเราอะทนทานมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อก่อนนี้กลัวมากเลยนะคะ กับการตัดเหล็กตัดอลูมิเนียม เพราะว่ามันยากค่ะ ด้วย feel ที่ว่าเราต้องใช้แรงและก็ความแม่นยำแล้วต้องรู้จักการเลือกใบตัดให้เหมาะสมอีกด้วย แล้วมุมจับเครื่องก็สำคัญ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเลยทำให้งานตัดเป็นงานที่ยากและอันตราย ดังนั้นเราต้องเลือกตัวใบตัดให้เข้ากับหินเจียของเราค่ะ แล้ววันนี้นิกก็มี trick เล็ก ๆ สั้น ๆ นะคะ ให้พี่ๆนำไปปรับใช้ได้ เป็น trick ในการเลือกใบตัด แล้วก็หินเจียให้เข้ากันที่สุดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบแตกระหว่างการทำงาน ก่อนเลือกซื้อใบตัดอย่าลืมดูข้อมูลบนตัวใบก่อนนะคะ ของ rowel ตัวนี้จะระบุไว้เลยว่า Max Speed เนี่ยจะอยู่ที่ 14,500 RPM ถ้าเครื่องเจียของเราหมุนช้ากว่านี้ก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อย่าลืมเช็คตัวของความเร็วรอบของหินเจียก่อนที่จะซื้อใบเจียเสมอเลยค่ะ หรือถ้าพี่ๆไม่อยากจะคิดเยอะ นิสาขอแนะนำตัวใบเจีย rowel ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าใช้ได้กับเครื่องเจียทุกรุ่น ทั้งมีสายและไร้สาย เพราะรองรับรอบสูงได้ ใช้งานได้ดีแน่นอนค่ะ ใช้ใบเดียวจบๆไปเลย ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกด save และกดแชร์ให้นิสาด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ